สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณติดแฟนมากเกินไป แหม คนเรามีรักก็ต้องอินเลิฟเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มองไปทางไหนก็สดใส แต่โลกของเราก็จะมีผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งที่อินเลิฟโดยที่ไม่สนใจอะไรจนเกินพอดีไปหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆที่ชอบทำตัวติดแฟน ยิ่งเผลอทำพฤติกรรมแบบนี้มากๆ นานวันเข้าอาจจะไม่ดีนะคะ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง วันนี้ชวนสาวๆ มาลองสำรวจตัวเองกันค่ะ ว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นโรคติดแฟนมากเกินไปหรือเปล่า 1. ตัดขาดเพื่อนและครอบครัว การที่คุณสาวๆ มีแฟนนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลืมเพื่อนและครอบครัวนะคะ เมื่อลองคิดดูดีๆ ใช่ว่าความสัมพันธ์ของแฟนจะเป็นทุกอย่างให้กับชีวิตคุณอย่างเดียวเสมอไป อย่าลืมนะคะว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่คุณเพียงสองคน แต่ยังมีเพื่อน ครอบครัว คนรอบข้าง ที่คุณสามารถมีความสุขกับเขาได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นหาเวลาให้กับพวกเขาบ้างนะคะ 2. เป็นคนทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ จากเดิมเคยเป็นสาวแกร่ง ตัดสินใจได้เด็ดขาด กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้จะคิดหรือตัดสินใจทำอะไรที คุณต้องปรึกษาแฟนไปหมดซะทุกเรื่อง เหล่านี้เป็นอาการที่บอกให้รู้ว่า คุณกำลังพึ่งพิงคนรักมากเกินไป และยอมให้เขามามีอิทธิพลเหนือชีวิตคุณ จนเกิดอาการเคยตัว เกิดวันหนึ่งที่คุณไม่ได้เป็นแฟนกับเขาแล้ว ลองคิดดูนะคะว่า ถ้าคุณยังติดเขาเป็นตังเมอยู่แบบนี้ คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆค่ะ 3. ไม่ชอบให้เขาไปเที่ยวกับเพื่อน สาวๆที่ติดแฟนเป็นตังเมมักจะมีอารมณ์ไม่ชอบใจเมื่อแฟนหนุ่มมาขอไปเที่ยวกับเพื่อน สงสัยไหมคะว่าทำไมเขาถึงเอาแต่ขอไปเที่ยวกับเพื่อน เพราะเขาคิดว่ามีเวลาอยู่กับคุณมากเกินพอแล้ว การที่คุณไม่มีเขาอยู่ข้างๆทำให้คุณเหงา และเหตุผลเดียวที่คุณเหงา นั่นก็เพราะคุณไม่มีกิจกรรมอื่นให้ทำนอกจากอยู่กับแฟน แล้วยังจะเถียงอีกไหมคะว่าคุณเป็นคนไม่ติดแฟน 4. ตอบแชทช้า มีงอนไม่เลิก เมื่อคุณแชทหรือโทรศัพท์ไปหาแฟนคุณครั้งใด ในใจคุณก็อยากที่จะทำให้เขารับ หรือมีปฏิกิริยากับข้อความแชทของคุณเร็วๆ ไม่อย่างนั้นจะเกิดอาการลงแดง เหมือนกับว่าถ้าเขาไม่ตอบกลับมา จะไม่มีเรี่ยวแรงทำสิ่งอื่นได้เลย ในหัวของคุณจะคิดไปต่างๆ นานา ว่าเขามัวแต่ทำอะไรอยู่นะ หนีไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่า หรือไปกับสาวที่ไหน เหล่านี้จะทำให้คุณประสาทเสียเอาได้ง่าย ๆนะคะ รักกันมันก็ดีอยู่หรอกค่ะ แต่บางทีก็ต้องมีขอบเขต เว้นที่ว่างให้เวลาส่วนตัวกันและกันบ้างนะคะ สาวๆ คนไหนที่กำลังมีพฤติกรรมเหล่านี้อยู่ รีบปรับปรุงด่วนเลยค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ